อู้พี่น้อง เดี๋ยวรถนำกับท่าน เบิ่งนี่
อุ้ย
อู้
บานเนาะ
อู้ดอกแบบใหญ่เลย
ใส่
นี่
อู้
โอ้พี่พี่พี่ โอ้ ว่าแต่สิบ่ได้เฮ็ดเลยวันนี้ขี่รถตะล่อนตะล่อนนี่ ป๊าดป่านนี้ยังบ่เบิดครับพี่น้อง พูดยังได้เครื่องเดียวค่ะ พอเฮ็ดมันปูครับพี่น้อง ช่วงนี้ละครับช่วงเพิ่นออกเลย บ้านน้องเมฆเขาเก็บกันอยู่ช่วงนี้ โอ้ย ป๊าดพี่น้องครับจุ่มนี่ โอ้โหย อืม ป๊าดนี่กระทุงเฮ็ดมันปูครับ นี่ครับเฮ็ดปวกเฮา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพอกันอีกแล้วครับกับช่องเขาป่าสไตล์ทิวครับ มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวทิวคือเก่าแล้วครับบ่าวทิวก็สิพามาเลาะหาเห็ดปวกคือเก่าครับมื้อนี้เพราะว่าเมื่อวานได้หลายแห้งเนาะครับพี่น้อง ได้สามกระตาพุ่นครับ มามื้อนี้เป็นมื้อที่สองครับมาหาเลาะเบิ่งครับ ถ้าบ่ได้ก็จังสิขึ้นภูเนาะครับพี่น้องขึ้นภูเป็นบกครับ ไปครับไปลุ้นนำกันกับบ่าวทิวครับมื้อนี้สิได้บ่ครับไป จุ่มแรกครับผมมื้อนี้ หนึ่งสองสามสี่หกดอกครับ หมู่ที่สอง จักสิอันใดเนาะครับมื้อนี้ นี่เต็มกำคือเก่า จุ่มหนึ่งทั้ง กระสุนใหญ่ครับพี่น้อง เทิงโพ่นครับดินโพ่นแก่น ดอกมันก็ใหญ่ ปุ่น อุ้ย ดินแก่นแห้งครับพี่น้องโพ่นนี่ ขางแห้งครับพี่น้องมันนี้ แถบสีบ่มีเลยครับ สงสัยเก็บเบิดแต่ว่านะ โอ้ เหลือพ่นแล้วเอาเนาะไอ้แงะซ้ำหน่อยครับ หอยเหลือกินเบิดครับพี่น้องพ่นนี่ เหลือแต่ขา โลกิเลเลย โอ้ยนี่ก็แมน อุ้ยพี่ก็แมนเนี่ยบ่เห็นเลยทีแรก นี่ครับพี่น้อง พี่ อืมพี่น้องครับ หัวกระสุน เฮ็ดบ่ค่อยหลายปานใดครับมื้อนี้ เนี่ยพอได้เล่ม นี่ก็เลาะมาไกลเติบแล้วเห็นบ่ทันอันนี้อยู่เนาะ ดอกใหญ่ดีขนาดครับ อืมเห็นบ่นี่ หัวกระสุนอยู่ครับแต่ว่ามันอันนี้ มันบ่หลาย อืมดอกหักแล้ว ปาดครับพี่น้อง หัวกระสุนครับผมพ่นนี่ พี่ออกมาหอดพี่ กระสุนแหลมๆเลยครับ อาจจะได้บ่ปานใดหรอกครับมื้อนี้ โอ้เลือดได้ขาตัวนี้ ดอกไงดีครับ เบิ่งถึงขาถึงดอกโอ้ย จุ่มนี่ นี่นี่ก็มีครับพี่น้องนี่ บ่หันบ่เห็นเลย ปาดเต็มขอกเต็มกำ เห็ดละโงกเหลืองครับผมดอกหนึ่ง โอ้ออกจากนี้จะไปผู้แล้วครับบ้านนี้ แถวหมู่บ้านนี่บ่มีเห็ดปวกแล้ว หาเลาะเบิ่งเห็ดแดงกอเห็ดละโงกเนาะเถื่อนออก นี่ครับพี่น้องเห็ดปวกที่เฮาได้มื้อนี้ครับ ตอนนี้บ่าวเที่ยวก็มาหอดเทิงป่าเทิงภูแล้วครับมาหาเลาะเบิ่ง เห็ด เทิงภูเนาะครับสิมีเห็ดหยังออกแน่มื้อ จักสิได้บ่ดอกครับไปครับไปเลาะเบิ่งบ่าวเที่ยวบ่าว อู้พี่น้อง เดี๋ยวรถนำกับบ่ทัน เบิ่งนี่
อุ้ย
อู้ย
บานเนาะ
อู้ดอกแบบใหญ่เลย
ใส่
นี่
อู้
โอ้พี่พี่พี่ โอ้ ว่าแต่สิบ่ได้เฮ็ดเลยวันนี้ขี่รถตะล่อนตะล่อนนี่อู้จุ่มใหญ่ครับ อุ้ยครับพี่น้องข้างทางเลยครับ เก็บก่อนเดี๋ยวคนมา อ๊าดดอกแบบใหญ่ ขี่รถมา หาเห็ดแดงกอมาสี่หาหุ่มบ่ทันได้พ่อดอกครับผม ขี่รถกำลังคิดอยู่สิไปทางใดเนาะมื้อนี้ จะได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่ อู้ยขายาวแห้งครับ แทงเล็กจักหน่อยครับขามันยาวแห้ง พูดอู้ยปานนี้ยังเหลือเครื่องหนึ่งพุ่นครับผม โอ้ย เมื่อวานนี้ แม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นก็โทรมาหลายครับอยากกินเห็ดปวก บ่าวทิวเพิ่นเอาไปขายเบิด มามื้อนี้แทบสิบ่ได้เลยครับโอ้ยเสียดาย บ่ได้แบ่ง ล้างไว้ ก็ ถารอครับพี่น้องจักหน่อยเห็ดปวกขาวดอเนาะ เห็ดปวกขาวดอสิออกบัดนี้ นี่ครับถ้ามันทีกันมันก็สิดอกบ่ใหญ่ คือเมื่อวานนี้บ่าวที่เก็บก็ทีกันแห้งดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ อุ้ยแต่ว่าขายาวเด้ พุ่นน่ะ อุ้ยดอกนี้ขึ้นบ่ได้ จะได้หาเลาะเบิ่งน้ำพ่นแถวนี้แล้ว เถือนไปพออีกหมู่หนึ่งหมู่ใหม่เนาะ พี่น้องครับ มองได้ออก บ่มีหมู่นี่ดอกแบบใหญ่ พูดนะ พูดทางหุ่นก็มีครับผม ปาดป่านนี้ยังบ่เบิดครับพี่น้อง พูดยังได้เครื่องเดียวค่ะ นั่น อุ้ยยาวครับ ปาดจุ่ม ออกกีมกันแห้งมันเลยดอกบ่ใหญ่ครับ จุ่มกันโพด โอ้ยขายาวอาดลาดครับพี่น้อง เบื้องโพ้นนี่ครับ โอ้ยหลายเติบได้แกงหนึ่งพุ่นละ แล้วสิหาเลาะเบิ่งน้ำมูนี่บาน ขี่รถมาแนวเข้ามาตั้งเป็นแถวเลยครับบ่าวที่กลับรถอย่างรวดเร็วเร็วหัน อ๋อพี่น้องครับเพชรปวกตาบ เอาได้บ่นี่อู้จนเฒ่าเนาะ เอาบ่ได้หรอกครับเสือล่าขึ้นแล้ว เอาไว้นี่แหละให้ปวกมากิน โอ้ดอกใหญ่แฮง โอ้ยพี่น้องครับแดงกอ บานแล้ว เอาไปแกงได้อยู่นะมันยังแข็งอยู่ครับแต่ว่าถือห้อยเจาะ เบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง อ๋อพี่น้อง โอ้ย นี่นี่ ผึ่งแดงข้ามครับดอกใหญ่ๆงามๆเลยครับผม บุคิดว่าสิพอกับพ่อบ้านนี้ ตั้งแต่เฮ็ดปวกแล้วครับ ขี่รถมาซื่อๆกับพ่อเฮ็ดปวกก็ได้ โอ้ยบัดสิมาน เอ้ย ขาตันจุลูเลยครับนี่นะบกโกนเลย โอ้ยแน่นๆครับฟังเสียง พูนแน่นแห้งครับ อ๋อ อุ้ยสองดอก โอ้ยพี่ดอก รุดใบตองขึ้นครับ เห็ดแดงกอใหญ่ พี่ดอกหนึ่ง โอ้ยใหญ่คือกันดอกนี้บานแล้ว โอ้ยยังแข็งอยู่บนแข็งอยู่เนาะเอาได้อยู่ครับเอาไปแกงกิน อื บาดจูมยางใหญ่เลยครับผม โอ้ เผาแล้วตัวนี้ เผาครับพี่น้อง โทมเห็ดเสือแบบนี้แหละ เห็ดมังไข่ครับผม ดอกเดียวขอเลาะ อุ้ย เกือบเป็นเหยียบครับผม โอ้ยเห็ดปวกตาบ ดอกใหญ่ขนาดครับ ขาเพิ่นบ่ค่อยยาวหรอกครับนี่ โอ้ยตันจะรูเลย พอเห็ดมันปูครับพี่น้อง ช่วงนี้แหละครับช่วงเพิ่นออกเลย บ้านน้องเมฆเขาเก็บกันอยู่ช่วงนี้ บ่าวทิวบ่เคยกินเลยนี่ เอาไปเฮ็ดหยังเสียบผัดบ่ ผัดแกงไว้ซั่นแหน่เนาะ คล้ายๆเห็ดบดดินครับผม ออกเป็นเหงาเป็นเหงาเลยเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ครับ ออกเป็นแถวเลยครับผม เป็นเงาเป็นเงาเลย เก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆมันครับ ดอกหน่อยยานมุน ยานมันเละครับผม เถื่อมืออื่นมันใหญ่อีกเนาะ พี่อู้ยใช่พี่ นี่ดีละแต่ละดอกอวบๆเลยบุ้ยขาดอกนี่ ปาดคล้ายๆเห็ด บดดินนี่แหละครับเห็ดบดเห็ดคอนขาวไปสันเนาะแต่ว่ามันเกิดน้ำขี้ดิน อันนี้เริ่มจะแก่แล้วเนี่ย หรือว่ามันถึกเจาะ หลาวเลยนะครับ ลายเติบอยู่ ดอกพอดีเลย ขาก็อวบดีขนาด หาเก็บเอาแต่ตัวอ่อนๆมันครับผม ดอกแก่รู้สึกว่ามันสิหยาบนะ คล้ายๆเห็ดบดนี่นะครับ เห็ดบดเห็ดคอน ถ้ามันแก่มากก็สิหยาบประมาณนั้น ก็สิกลายเป็นเห็ดสุกไป อุ้ยเงานี่ เบิ่งขาพี่น้องครับ อุ้ยขาอวบแห้ง เป็นตาเสียบแห้ง ยำกึดกึดคือ หาเอาแต่ตัวอ่อนๆมันครับผม ตัวแกนสีหยาบ ป๊าดพี่น้องครับจุ่มนี่ โอ้โห เป็นเหงาเลย พี่น้องเห็นอันนั้นน้ำลานขาบ่เห็ดเข็มทองกัน เป็นคือกันเลยเจ้นี่ ก็สิแสบคือกันนั่นแหละครับ ยมมาเลย เงานี่ครับ เป็นเงาเลย ตัวนี้เอาไว้ถ้าเก็บมืออื่น อุ้ย ดอกใหญ่ไปหนาครับพี่น้อง พอดอกใหญ่ๆแล้วนี่ขาอวดอ้วนเลย ตกใจไหมครับ เดี๋ยวดินสีแห้ง ป๊าดอ่อนๆเลยครับผม อุ้ยเป็นตะแกงเสียบเนาะ ทางทึ่งพุ่น ก็จะอ่อนกว่ากัน อืม อืม อ่อนแห้งครับพี่น้อง เบิ่งผลซุ่มเพิ่นเถา เต็มอยู่ครับ จะได้เลือกเอาแต่ตัวอ่อนๆมัน ป๊าดพี่น้อง โอ้ย ขาใหญ่แห้ง ตัวนี้เอาไว้เนาะ คำลายแนวนี้เขาก็บ่ได้เอาดอกหน่อยครับพี่น้อง เอาแต่ดอกมันพอดีกินน่ะดอกใหญ่ๆน่ะ แต่ว่าดอกเถาก็บ่เอา เอาไว้เทือนเป็นเสือครับ เท่าที่บ่าวที่สังเกตนี่ออกน้ำ กกบากครับผม ต้นบาก นี่สังเกตเบิ่ง ถ้ามันแก่นี่มีดสิปาดบ่ค่อยเข้าครับนี่ยังอ่อนๆอยู่ครับแต่ว่าดอกใหญ่แฮง ปาดขา พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งขาเพิ่นบุ้ยมันเฒ่าเลยครับมันบ่ได้เฒ่าดอกมันดอกใหญ่มันถือแมงเจาะ พี่น้องเบิ่งขา เบิ่งซุ่มนี่บัดนี้ อ๋อ กำลังเป็นหัวกระดุมแต่ว่าขาซ้ำอยู่สี่แล้ว บ่าวที่สิจงไว้เก็บมืออื่นครับย่างบ่ย่างมาหลุนน้ำกันบ่ปกเลยเอาไว้จังซี่เลยแหล้วครับเพราะว่าป่าเงียบแม่งน่าจะบ่ค่อยมีคนมาเนาะ ไปหาเบิ่งซุ่มใหญ่ๆมัน นี่เขาเอาหลุนนี่นะครับ เป็นเงาเป็นเงาอยู่พี่น้องหลายแห่ง ต้องเขาแค้นครับผม นี่จูมเดียวก็รู้ เอาละครับพี่น้องได้เวลากลับบ้านแล้วครับมาเบิ่งผลงานกับบ่าวทิวครับมื้อนี้ โอ้ยครับกระมานคือเก่าแล้วครับนี่ กระตานี่ก็สิมี เห็ดมันปูครับเห็ดกอเห็ดหยังหมู่นั้นเนาะบ่หลายปานใดดอกครับเห็ดกอส่วนมากสิเป็นเห็ดมันปูครับผมนี่กระทุงเห็ดมันปูครับ นี่ครับเห็ดปวกเฮา ได้บ่ค่อยหลายปานใดครับมื้อนี้น่าจะบ่ถึงโลดอกครับ เมื่อวานออกหลายแห้งน่าสิเก็บเบิดเลยแล้วครับพี่น้องมาพออยู่ผู้โพ่นหนึ่งครับข้างทางเลย น่าสิบ่ทันได้ล้างขายดอกครับบ่ทันได้แพ็คดอกเนาะมันก็บ่พอโลครับผมพอกระเทือนเนาะ ถือว่าหมานคือเก่าล่ะครับมื้อนี้หมานเห็ดปวกหมานเห็ดมันปูครับผม ครับก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมคลิปนี้ทุกคนครับถ้าชอบคลิปนี้จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทิวครับสำหรับมื้อนี้บ่าวทิวขอตัวลากลับบ้านแล้วครับสวัสดีครับ